สวัสดีครับนายเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับส่งงานเปลี่ยนโช้คฝาท้ายไฟฟ้าในนิสสัน เทอร่าตัว MC นะครับ โช้คแถมจากโรงงานก็กองอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวใหม่ตัวเก่าอาการไม่แตกต่างกันครับเจออาการเดียวกันนะครับโช้คค้างคันนี้ หมดประกันเรื่องการรับการโช้คแล้วก็เข้ามาเปลี่ยนของ Dr.Door นะครับเปิดปิดสีรูปแบบมีเปิดปิดจากรีโมท ล็อก3ครั้ง ถ้ารถล็อกอยู่ฝาท้ายก็จะเปิดรถปลดล็อกฝาท้ายเปิดขึ้นให้ครับ เปลี่ยนใหม่ยกชุดนะครับชุดโช้คชุดสายไฟกรกล่องทั้งหมดเราเปลี่ยนใหม่หมดเลย กดปิดก็ล็อก3ครั้ง รถจะไม่ล็อกนะครับแค่ปิดฝาท้ายให้ ถ้าคุณแค่เอาของมาเก็บ นะครับยังไม่เดินทางกดล็อกรถด้วย ครับบางคนเผลอลืมล็อกนะครับคิดว่ามันจะล็อกเองไม่ล็อกนะครับ ปุ่มเปิดเดิมกดเปิด กุญแจอยู่ใกล้ตัวกดล็อกเลยนะครับฝาท้ายเปิดขึ้น กดปิดจากสวิตช์เดิมได้นะครับมีระบบกันหนีบ รุ่นนี้มีระบบการปิดกระชากนะครับไปดึงลงอย่างนี้ ฝาท้ายจะฟรีลงให้แล้วก็ลงให้อัตโนมัติ kick sensor ตัวใหม่นะครับด้านซ้ายมือ แม่นยำ ไม่งอแง สวิตช์ภายในรถนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เป็นปุ่มเล็กกันกดค้างไว้ เป็นแบบ safety นะครับกดค้างประมาณ2วิฝาท้ายจะสั่งเปิดให้นะครับ กดปิด เรียบร้อยครับใช้วิธีกดค้างเช่นกัน สำหรับนิสสันเทอร่านะครับที่โช้คฝาท้ายเสียอยากจะใช้ฝาท้ายเหมือนเดิมเราก็แนะนำเป็นของ Dr.Door นะครับ ใช้งานได้ดีกว่าทนกว่าปิดนุ่มปิดเงียบกว่าเปิดปิดได้สูงกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกครั้ง เปิดได้กว้างกว่าเดิมนะครับ เปิดได้สูงกว่าเดิม ปิดนุ่มปิดเงียบไม่กระแทก ของเก่าจะปิดกระแทกกว่านะครับ โอเคขอบคุณพี่บัญชาครับมาจากชลบุรีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ สนใจติดตั้งนะครับติดต่อในเอก 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ